คำถามผมก็คือใครกันแน่ก่อการร้ายครับ ใครกันแน่ครับ พวกเราก่อการร้ายไหมฮะ เราเป็นผู้ก่อการดีครับพี่น้อง แต่ผู้ก่อการร้ายคือมัน พวกมันแล้วโยงไปชัด แล้วรูปถ่ายของไอ้คนที่ปาระเบิดที่อนุสาวรีย์ชัยขึ้นจอไปทั่วประเทศแล้ว วันนี้แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียว่าไอ้นี่ชื่อนั่นชื่อนี่เคยเป็นลูกน้องเสนั้นเสนี้มาก่อนไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับกำนันสุเทพและม็อบของกปปส.เพราะฉะนั้นจู่ๆพี่น้อง มันจะอ้างว่าม็อบกปปส.ก่อการร้าย แล้วทำให้เกิดภาวะคับขันขึ้นที่ใดที่หนึ่งในประเทศมันอ้างไม่ได้ ภาวะคับขันเกิดขึ้นที่เดียวคือเกิดขึ้นที่อีปู เพราะอีปูไปไหนไม่ได้กลัวนกหวีด เพราะฉะนั้นถ้ามันจะประกาศพรกฉุกเฉิน ไม่ใช่พรกฉุกเฉินในประเทศไทยประเทศไทยไม่ได้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินแต่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินของอีปูครับ กฎหมายไม่อนุญาต ให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่บ้านใครคนใดคนหนึ่งได้ แต่กฎหมายบอกว่าต้องมีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นก่อนเช่นการก่อการร้ายซึ่งต้องเกิดจากกลุ่มที่รัฐบาลเห็นว่าเป็นกลุ่มซึ่งมีการจัดการชุมนุมให้เกิดขึ้นแล้วก็มีการสร้างสถานการณ์ก่อการร้าย แต่นี่เราไม่ทำ พอเราไม่ทำมันก็สร้างสถานการณ์เอาพวกมันยิงนั่นยิงนี่ยิงโน่นปาระเบิดตรงนั้นตรงนี้เราก็เจ็บเราก็ตาย เราก็มีคนบาดเจ็บยังยังนอนโรงพยาบาลอีกเลยแล้วมึงอาศัยสถานการณ์ที่เราเจ็บเราตายมาบอกว่างั้นกูประกาศพรกฉุกเฉินทำได้ไหมครับพี่น้อง ทำไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ ถ้าเขาจะอาศัยสถานการณ์ฉุกเฉินว่า มีคนมาก่อการร้ายนั่นโน่นนี่เนี่ย จะเป็นการอ้างเหตุแห่งการออกพระราชกำหนดฉุกเฉินที่ไม่มีเหตุอ้างได้ตามกฎหมาย เพราะผู้ชุมนุมนับล้านคนที่ออกมา ไม่มีพฤติกรรมเป็นการก่อการร้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับพี่น้องครับ มีเหตุการณ์อุกอาจที่สุดเกิดขึ้นครั้งเดียวเท่านั้น คือน้องทอมเขาค้อบุกเดี่ยวไปเป่านกหวีดใส่ยิ่งลักษณ์นั่นน่ะอุกอาจที่สุดแล้ว แต่ถ้าเทียบกับการออกพรกฉุกเฉินปีห้าสาม ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ออกมันมีเหตุอย่างชัดเจนเพราะอะไรครับเพราะการชุมนุมนปชปีห้าสามนั้นเป็นการชุมนุมที่ศาลสั่งว่าไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเนื่องจากมีกองกำลังติดอาวุธอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยครับพี่น้องครับชัดเจน นอกจากนั้นในการชุมนุมของกลุ่มนปชเมื่อปีห้าสาม ยังมีเหตุการณ์ก่อการร้ายเกิดขึ้นควบคู่กันด้วย ยิงวัดพระแก้ว ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่สถานี บี ที เอส ที่สีลม มีการยิงปืนไปที่ห้องทำงานของผบ.ทบ.มีการไปขู่วางระเบิดหน้าประธานศาล มีการไปเทเลือดที่หน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปเทเลือดหน้าบ้านนายกอภิสิทธิ์ โดยการเอาเลือดสัตว์สารพัดชนิดมาผสมกันและมันอ้างว่าเป็นเลือดมันดูดิ มีการไปยิงตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นมากมายครับกลางคืนมีชุดดำออกไปปฏิบัติการโจมตีหน่วยทหารที่ออกมาดูแลความสงบเรียบร้อย แต่สิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมเราเลย ในกลุ่มผู้ชุมนุมเราพกอาวุธทุกคนขอโทษแต่อาวุธเราคือนกหวีด เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่ายกสถานการณ์ปีห้าสาม ที่ใช้การประกาศพรกฉุกเฉินมาเทียบกับเหตุการณ์การชุมนุมของพวกเราที่เกิดขึ้นใน เจ็ดแปดสิบ วันนี้มันเทียบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุให้ออกพรกฉุกเฉินเลย และพรกฉุกเฉินมีสองแบบ คือหนึ่งพรกฉุกเฉินธรรมดากับสองสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เราประกาศพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเพราะไอ้กี้อลิสมันพาพวกไปหน้ารัฐสภา นายกรองนายกสสประชุมอยู่ในสภามันผลักประตูรัฐสภาบุกเข้าไปภายในรัฐสภาพกพาอาวุธเข้าไปผลักประตูรัฐสภาออกถือปืนตามล่าหานายกอภิสิทธิ์หารองนายกหารัฐมนตรีและตามล่าหาสสของรัฐบาลในขณะนั้น พวกเราทำไหมครับ ไม่ทำเลย วันนี้มีอย่างเดียวไปปิดราชการ ไปปิดเพราะว่าถ้าไม่ปิดข้าราชการจะโกรธเราและน้อยใจเพราะอยากปิด แต่ไม่มีใครไปปิดให้เลยชวนเราไปปิดครับพี่น้องครับ มีกรณีเดียวเท่านั้น คือพี่ลูกหมีกับพี่บี ไปปิด ดี เอส ไอ ที่ซอฟต์แวร์พาร์ค ซึ่ง ดี เอส ไอ หนีไปทำงานกันอยู่ที่นั่นก็ไปปะหน้ากับไอ้รองอธิบดีไอ้รองอธิบดีอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมไอ้หมียังไม่ทันอะไรเลยไอ้หมีแค่ไม่ยิ้มแค่นั้นเอง ไอ้หมีแค่ไม่ยิ้มแค่นั้นเอง คือเขาตกใจหมีจากหน้าบชนไง นั่นถ้าเกิดวันนี้มันยิงแก๊สน้ำตาใส่ลูกหมีอีกนะลูกหมีจะหยิบแก๊สน้ำตาขึ้นมาดมทีแล้วขว้างกลับ เพราะลูกหมีชำนาญเรื่องแก๊สน้ำตามากมีเหตุเดียวพี่น้องครับที่ ดี เอส ไอ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตามนิยามของกฎหมายเกิดขึ้นกับพฤติกรรมของผู้ชุมนุมของกปปสเลยแม้แต่กรณีเดียว ไม่มีเหตุใดๆให้ออกพรกฉุกเฉินหรือสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงได้ในวันพรุ่งนี้ ถ้ามันอ้างเหตุว่ามีคนยิงปืนอ้างเหตุว่ามีคนวางระเบิด มันต้องพิสูจน์ได้ได้ในทางการข่าวก่อนว่าเป็นฝีมือพวกเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องจึงไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่เวลามีเหตุระเบิด ที่ถนนบรรทัดทองไอ้ปึ้งถึงออกมานั่งแถลงเปิดคลิปซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าคนขับรถฟันหลอเมื่อคืนน่ะโยนระเบิดเอง คนขับรถเมื่อเมื่อคืนแกก็บอกแล้วแกจะบ้าขนาดโยนระเบิดและให้ตัวเองตายเนี่ยมันเรื่องอะไรแกไม่ทำอยู่แล้ว แต่ไอ้ปึ้งเป็นคนพยายามใส่ร้ายมันใส่ร้ายเพื่ออ้างเหตุไปสู่การประกาศพรกฉุกเฉิน ถ้าพฤติกรรมที่มันทำอยู่เป็นความชั่วนี่เรียกว่าดับเบิลชั่วคือชั่วและชั่ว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 ครับพี่น้องครับ คำถามก็จะมีต่อว่า แม้ไม่มีเหตุได้ออกพรกฉุกเฉินเนี่ย ทำไมมันถึงจะดันทุรังจะออกพรกฉุกเฉินให้ได้ เหตุผลมีง่ายๆครับเพราะกฎหมายพรกฉุกเฉินเนี่ยให้อำนาจเยอะมาก อำนาจของรัฐมนตรีทุกกระทรวง ในเขตพื้นที่ที่มีการประกาศพรกมั่นคงจะถูกรวมศูนย์อยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้นแปลว่าถ้าประกาศพรกฉุกเฉินยิ่งลักษณ์จะรวบอำนาจทุกกระทรวงไว้อยู่ในตัวคนเดียวครับพี่น้องครับผมจะบอกให้ นี่คือจุดที่มันต้องการ เพราะยิ่งลักษณ์อย่างที่กำนันสุเทพบอก เป็นนางมารอำมหิต ถ้ามันประกาศพรกฉุกเฉินอำนาจทุกอย่างรวบไปที่ยิ่งลักษณ์แล้วมันจะสั่งการ ทั้งฝ่ายตำรวจทหาร ฝ่ายเจ้าหน้าที่ปกครองฝ่ายพลเรือนทั้งหมดให้อยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน พี่น้องจึงจะเห็นว่า ทำไมก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์ ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงบอกว่าไม่สะดวกใจที่จะประกาศพรกฉุกเฉินครับพี่น้องครับ ทหารไม่สะดวกใจที่จะใช้ เพราะฉะนั้นจึงใช้ไม่ได้พี่น้องครับ แต่ที่เขายังดันทุรังอยากจะใช้เนี่ย นอกเหนือจาก นายกรวบอำนาจแล้ว เมื่อประกาศพรกฉุกเฉินต้องมีกรรมการชุดหนึ่ง เรียกว่ากรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน เขาจะไปนั่งกันครับ นายก หรือ คนที่นายกมอบหมายเป็นประธาน กรรมการประกอบด้วยใครฮะรัฐมนตรีกลาโหมใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหมครับ อีปู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใครครับไอ้จารุพงษ์เสื้อแดง รัฐมนตรียุติธรรมใครครับชัยเกษมนิติสิริไอ้คนที่ออกมาต่อว่าม็อบและบอกว่าม็อบทำผิดกฎหมายเป็นกบฏ ปลัดกระทรวงกลาโหม ปลัดต่างประเทศปลัดนั่นปลัดนี่แปลกแฮะไม่ยักก็มีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเว้ย ถ้ามีปลัดกระทรวงสาธารณสุขนี่สงสัยไม่ตั้งกรรมการสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะปลัดแกไม่เอาครับ และ มีประเด็นถัดมาว่าถ้าเขาประกาศพรกฉุกเฉินเขาจะมีอำนาจมากเช่นประกาศเคอร์ฟิวได้ ห้ามออกจากบ้านเวลานั้นถึงเวลานี้ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมและแม้แต่กระทั่ง ห้าม การเสนอข่าว ห้ามจำหน่ายทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดที่มีข้อความทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมพาหนะห้ามการใช้อาคารหรือแม้แต่กระทั่งในการให้อพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ นี่คืออำนาจที่เขาอยากได้ เพราะฉะนั้น แสดงว่าคนพวกนี้ คิดจะใช้อำนาจมากขึ้น แล้วจะเอาอำนาจนั้นมาปราบปรามประชาชนซึ่งพวกเรารับไม่ได้ในกรณีนี้และจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสันดานความเป็นทรราชที่มากขึ้นทุกวันทุกวัน รู้ว่าเราประชุมนุมสันติมือเปล่าอหิงสาสงบเปิดเผยปราศจากอาวุธ ก็ยัดเยียดเอาพวกตัวเองมาขว้างระเบิดเราเจ็บเราตายแล้วยังกล่าวหาอีกว่าเราเป็นคนทำนี่คือความชั่วของมัน แล้วก็คิดจะอาศัยสถานการณ์นี้ไปประกาศพรกฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้ เราจะติดตามดูว่ามันกล้าประกาศหรือไม่ถ้ามันประกาศเรามีทางเดียวเท่านั้นต้องฟ้องว่าพรกฉุกเฉินนี้ออกไม่ได้และถึงมันจะประกาศทู่ซีใช้ไป เราก็ยังจะชุมนุมโดยสงบต่อไปเพราะการชุมนุมทุกเส้นทางของเรายังถือว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญครับไม่ผิดกฎหมายครับพี่น้องครับ จู่ๆก็ประกาศพรกฉุกเฉินแล้วจะมาบอกว่าเราเป็นการชุมนุมโดยไม่สงบ หรือชุมนุมแล้วมีอาวุธก็ไม่ได้เพราะยังไม่มีคำสั่งศาลใดๆ ที่ชี้ว่าเราชุมนุมผิดรัฐธรรมนูญ พี่น้องจำได้ไหมครับราชดำเนิน มีคนไปร้องสามครั้ง ว่าเราชุมนุมผิดกฎหมายศาลยกคำร้องทั้งสามครั้งครับพี่น้องครับเราชุมนุมถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย เพราะฉะนั้นประเด็นทุกอย่างจบหมด ไอ้ที่มีใครไปลือกันว่ามันจะประกาศพรกฉุกเฉินแล้วกำลังตำรวจออกมาสลายพี่น้องประชาชนทำไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง กำลังตำรวจไม่ใช่ว่าคุณมีอำนาจคุณสั่งไปสลายได้ถ้า ที่ชุมนุมนั้นยังชุมนุมโดยถูกต้องตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญทุกประการทำไม่ได้ครับพี่น้องครับทำไม่ได้ครับ ไม่มีเงื่อนไขทางกฎหมายใดๆที่จะไปให้ทำได้เลย นี่คือทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นมันพยายามใช้แล้วไม่มีช่องทางให้ใช้ ถ้าพรกฉุกเฉินที่มันจะประกาศใช้ในวันพรุ่งนี้ออกไม่ได้จะด้วยเหตุผลใดก็ตามรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็จะหายใจเป็นเฮือกสุดท้ายเพราะไม่มีเครื่องมือใดๆที่จะใช้อีกต่อไปแล้วพี่น้องครับ ทุกอย่างจะจบ จำนำข้าวก็จะจบ ทุกอย่างก็จะจบลงยิ่งลักษณ์ก็จะดิ้นหนีไปไหนไม่ได้การปิดระบบราชการทั้งหมดให้ราชการล้มเหลวก็จะเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายก็จะเป็นบีบตัวขุนตัวสุดท้ายของฝ่ายโน้นนั่นคือยิ่งลักษณ์ไม่มีทางเลือกและต้องออกไปครับพี่น้องครับ ผมวิเคราะห์กับพี่น้องเห็น ว่านี่เป็นไพ่ใบสุดท้ายก็แล้ว ในการประกาศใช้พรกฉุกเฉินซึ่งไม่มีเงื่อนไขเนี่ยไม่มีไพ่ให้เล่นอีกต่อไปแล้วไม่มีทางเดินให้เหลืออีกต่อไปแล้วประเด็นทุกอย่างที่อยู่ในสังคมจะบีบรัดยิ่งลักษณ์และเขาจะไม่เหลือทางออกสรสก็จะไม่มีบทบาทหนทางในการดิ้นต่อไปไม่เหลือช่องกฎหมายให้ทำอะไร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอให้มั่นใจ ว่าการชุมนุมของเรานั้นยังคงเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญทุกประการยืนหยัดต่อสู้ต่อไปครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
มาแล้วสองตัวตัวล่ะ
ดีมากเลยที่ไม่เปิดเพลงคนไม่ต้องตื่น
เดี๋ยวตกใจ เดี๋ยวเขาถือเอาว่าเราตกใจและเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ